หล่อจริง ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อย นึกว่าจะไม่มีซะแล้ว มาสนุกกันนะคะ One two three four หล่อจัง หล่อจริง คู่ใครไม่เห็นว่า นี่แค่มองสบตา ห่างกันตั้งสี่วา ใจหายวา เท่จริง บึกบึน หน้ายืนโค้งแขนหน้า ดูท่าทางสุภาพ โสดใช่ไหมอยากทราบอ้าวอยากจะจีบไหมเรา แขนว่าเป็นนะคะอุ้ยน่ากันแค่แรงเบาๆน่าจะสิ ห่างกันได้นะจ๊ะ ระวางมือแปะไว้บนหัวเขา อยากจะซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงาใจ หล่อจัง มากแมน นี่แฟนของใคร ถ้าคงงามสายเชย โจกที่ไม่เปิดเผยนั่นเขาเกินคุยด้วยทั้ง มองหาอยู่นะคะมองหา มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย มีไหมอ้าวมีคนหนึ่งเอาเงินให้ หล่อจัง หล่อจริงแนวล็อกแนวล็อกคู่ใครไม่มีตาอ่ะอ่ะอ่ะ นี่แค่มองสบตาอ่ะอ่ะอ่ะ ห่างกันตั้งสี่วา ห้ามจะดีไหมเรา เอาพวกแขนกล้ามแน่นนะคะโอ้ยน่ากันกันแค่แรงเบาๆน่ากระซิบห่างกันได้นะจ๊ะ ระหว่างมือแปะไว้บน เอาเอาเอาแอบกระซิบเบาๆว่าตอนนี้ หล่อจัง อ้าว มากแนน นี่แฟนของใครกัน ถ้าคุณอยากตามฉัน จะไม่มีเปิดเผยหนักเอากายคุยด้วย เอาสุดท้ายเจ้ารู้ สวยงามมาก โพสท่าโพสท่าเลยค่ะ มองหา มีไหมสรุป นะ ขอขอเสียงตบมือดังๆอีกสักรอบได้ไหมคะ ขอเสียงโหยหวนแบบดังกึกก้องแบบชาวเชียงใหม่เลยได้ไหมคะ
แม่แม่
ขอบคุณขนาดเจ้านักนะเจ้า อันก็เปิ้ลก็อู้เหนือได้นะ นี่นะคะวันนี้ซาร่าก็พาเพื่อนๆเจ็ดสาวมา แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะทิ้งเวทีนี้ให้กับพี่ลูกตาลใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะซาร่า
ก่อนอื่นมาสัมภาษณ์ก่อนรู้สึกจะได้พ้องเจ้าที่ได้มาที่เจียงใหม่แห่งนี้คะ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่ซาร่าจะมอบเวทีนี้เอาไว้ให้นะคะ แล้วก็ได้มาเยี่ยมทุกๆคนนะคะ
เจ๊ไม่ได้รับตำแหน่ง
ไม่ใช่นางสาวไทย
มากเลยค่ะไม่ใช่หรอกค่ะ
เอาใหม่
เสียใจไม่ได้ตำแหน่งเนี่ยไม่คุยแล้วค่ะโกรธ
แล้วขอเสียงปรบมือให้กับพี่ลูกตาลด้วยค่ะ